สั้นๆเตือนภัยอีกสักเรื่องก็แล้วกันครับขโมยขโจรยุคนี้สมัยนี้มันเยอะและชุกชุมเหลือเกินเหตุการณ์นี้ผ่านมาร่วมเดือนแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้นี่คือวงจรปิดคุณขวัญคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยย่องไปขโมยทรัพย์สินในบ้านของครอบครัวคนตายครับได้ทองไปสามบาทกว่าเงินสดอีกหมื่นกว่าบาทนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่นะฮะวงจรปิดจับภาพได้แต่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เดี๋ยวลองดูโพสต์หน่อยครับโพสต์บอกว่าเตือนภัยบ้านหนองบัวเข้ามาขโมยของในงานศพคือเขาจัดงานศพที่บ้านไงเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาช่วงเที่ยงคืนเศษๆคือคนในบ้านเนี่ยหลับแล้วแล้วคนก่อเหตุขับเก๋งสีขาวจอดเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะมันจอดรถไว้ในวัดจำปาหนองบัวแล้วเดินไปไปรื้อค้นทรัพย์สินแล้วก็เดินออกมาก่อนจะขับรถเก๋งหลบหนีไปเดี๋ยวอาจจะมีภาพรถเก๋งให้คุณผู้ชมได้ลองดูด้วยนะครับคือคนในบ้านเนี่ยเขาหลับกันเขาก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่นะแต่ก็คิดว่าคงเป็นแบบไม่พี่ชายก็พี่สะใภ้อะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นน่ะแต่พอตื่นมาอุ้ย
อืม อาๆ อืม
ทำไมทรัพย์สินข้าวของมันถูกรื้อกระจัดกระจายนี่ไง ดูทันไหมครับไม่ทันให้ดูอีกรอบนึงเดี๋ยวจะมีเก๋งสีขาวของคนก่อเหตุขับผ่านไปอย่างรวดเร็วอ่ะ
อ๋อ นั่นรถของคนก่อเหตุเหรอ?
อ่าคันนี้ผ่านไปก่อนนะเดี๋ยวจะมีอีกคันหนึ่งนะจะมาแล้วจะมาแล้วนี่ไงคันนี้
เออๆๆไหนเนี่ยนะ โอ
เสร็จแล้วมันขับหนีไปเลยครับ
้ อื้อฮือ
ตื่นมาตกใจเฮ้ยทำไมกระเป๋าถูกรื้อวะเปิดดูอ้าวทองสามบาทกว่าหายเงินสดอีก
อืม
หมื่นห้าพัน เลยแจ้งตำรวจครับวงจรปิดจับภาพได้ยังไงวอนคุณตำรวจในพื้นที่ตำบลหนองบัวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์จับให้ได้หน่อยเพราะนี่ผ่านมาร่วมเดือนแล้ว
ค่ะ
ชาวบ้านหวาดกลัวนะครับ
อืม